ในมหาวิทยาลัยที่เต็มไปด้วยต้นชมพูพันทิพย์เรียงราย แสงแดดยามเช้าส่องลอดใบไม้ลงมาบนทางเดินหิน เสียงนกร้องเบาๆคลอไปกับกลิ่นกาแฟจากร้านเล็กๆหน้าคณะนิเทศ ตรงมุมนั้นมีหญิงสาวสองคนที่โลกดูเหมือนจะหมุนช้าลง อิงฟ้าเป็นนักศึกษาปีสองเอกภาพยนตร์ เธอมีผมสั้นสีน้ำตาลเข้ม ดวงตาใสเหมือนคนที่มองโลกด้วยความเชื่อในความงดงามทุกอย่าง และเธอเป็นคนที่มีนิสัยชอบเผลอยิ้มให้ทุกสิ่ง แม้แต่ต้นไม้ริมทาง ส่วนอีกคนคือไอรีน รุ่นพี่ปีสี่จากคณะสถาปัตย์ สูงโปร่ง ผมยาวดำขลับ รอยยิ้มดูสุขุมแต่แฝงความอ่อนโยน เธอมักจะนั่งวาดแบบที่ม้านั่งไม้หลังตึกเรียนทุกเช้า และตรงนั้นก็คือที่ที่อิงฟ้ามักเดินผ่านเป็นประจำ เหมือนโชคชะตาวางทางเดินทั้งคู่ให้ตัดกันอยู่เสมอ เช้าวันหนึ่ง อิงฟ้าวิ่งถือกล้องมาพร้อมเพื่อนเพื่อถ่ายโปรเจกต์วิชาสั้นแต่ซึ้ง ทว่าโชคชะตาหรืออาจจะเรียกว่าความซุ่มซ่ามของเธอทำให้เธอสะดุดขาตัวเอง กล้องเกือบหล่น แต่มีมือหนึ่งยื่นเข้ามารับไว้ทัน ระวังหน่อยสิ กล้องไม่ใช่ของเบาๆนะ เสียงนั้นนุ่มทว่าเข้มในที อิงฟ้าเงยหน้าขึ้น แล้วเจอกับรอยยิ้มของรุ่นพี่สถาปัตย์คนดัง ขอโทษค่ะพี่ไอรินใช่ไหมคะ อืม จำชื่อพี่ได้ด้วยเหรอ ใครจะไม่รู้จักพี่ล่ะคะ คนวาดแบบตึกคณะใหม่นี่นา ไอรินหัวเราะเบาๆ ขอบคุณที่จำได้ แต่คราวหน้าถ้าวิ่งนะ ถือกล้องให้แน่นๆนะเข้าใจเปล่า อิงฟ้าหน้าแดงนิดๆ ไม่รู้เพราะอายหรือเพราะหัวใจเธอเต้นแรงกว่าเดิมกันแน่ หลังจากวันนั้น โลกของอิงฟ้าก็เหมือนมีสีสันเพิ่ม เธอมักจะเห็นไอรินนั่งวาดแบบตรงม้านั่งเดิมทุกเช้า บางวันก็ถือร่มขาวมานั่งเวลาฝนพรำ บางวันก็แค่จิบกาแฟเงียบๆ แต่กระทั่งวันหนึ่ง อิงฟ้าตัดสินใจเดินเข้าไปหา มือหนึ่งถือกล้อง อีกมือถือแก้วกาแฟเย็น กาแฟค่ะ พอดีร้านเขามีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไอรินเงยหน้าขึ้น มองเธอด้วยแววตาที่อบอุ่น ขอบใจนะอิงฟ้า พี่กำลังง่วงพอดีเลย พี่รู้ชื่อหนูด้วยเหรอคะ ก็เห็นเดินผ่านทุกเช้า ไม่รู้สิ มันสะดุดตา คำตอบนั้นทำให้อิงฟ้าแทบวางแก้วไม่ถูก จากวันนั้นพวกเธอเริ่มคุยกันบ่อยขึ้น ตอนเช้าอิงฟ้ามักจะมานั่งตรงข้ามพี่ไอริน เธออ่านบทในสคริปต์ ส่วนพี่ไอรินวาดแบบไปเรื่อย ต่างคนต่างทำงาน แต่บรรยากาศกลับสบายอย่างบอกไม่ถูก วันหนึ่งฝนตกกะทันหัน อิงฟ้าวิ่งหลบมาที่ศาลาไม้ใกล้บ่อปลา ที่นั่นมีไอรินถือร่มยืนอยู่ก่อนแล้ว มาหลบฝนเหรอ ค่ะ วันนี้ไม่ได้พกร่มเลย งั้นถือด้วยกันก็ได้ ลินยื่นร่มให้ อิงฟ้าขยับเข้าไปใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน กลิ่นสบู่อ่อนๆจากตัวรุ่นพี่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง พี่ไอริน หืม พี่ชอบฤดูฝนไหมคะ ชอบสิ เพราะมันทำให้คนต้องอยู่ใกล้กันแบบนี้ไง อิงฟ้าก้มหน้าหลบสายตา แต่รอยยิ้มกลับเผยออกมาอย่างชัด เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ โปรเจกต์ของอิงฟ้าเสร็จ ส่วนแบบของไอรินก็ใกล้สมบูรณ์ แต่แทนที่ความยุ่งจะทำให้พวกเธอห่างกัน มันกลับกลายเป็นข้ออ้างให้ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น พวกเธอไปถ่ายรูปตึกเก่าของมหาวิทยาลัยด้วยกัน ไอรินถือร่ม ส่วนอิงฟ้าถือกล้อง ในภาพถ่ายนั้นมีรุ้งจางๆอยู่บนท้องฟ้า และรอยยิ้มของทั้งคู่ที่มองกันโดยไม่รู้ตัว คืนหนึ่ง ก่อนวันประกวดผลงานของไอริน อิงฟ้าเดินถือกล่องขนมเข้ามาที่สตูดิโอ เธอเห็นรุ่นพี่นั่งวาดแบบอยู่ท่ามกลางกองกระดาษกองโตๆ ดวงตาเรียวมีแววเหนื่อยแต่ยังตั้งใจ พี่คะ พักบ้างก็ได้ หนูซื้อขนมมาให้ ไอรินเงยหน้าขึ้นมายิ้ม ยิ้มที่ดูอ่อนแรงแต่ยังอบอุ่นเสมอ ขอบใจนะ พี่ไม่รู้ว่าจะมีแรงทำต่อไหมถ้าไม่มีอิงฟ้า อิงฟ้าหัวเราะเบาๆ พูดแบบนี้จะให้หนูใจเต้นเหรอคะ ก็ตั้งใจน่ะ ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นสลายความเหนื่อยไปจนหมด วันประกวดผลงานมาถึง อิงฟ้าอยู่ในกลุ่มคนดู เธอแอบลุ้นเหมือนเป็นคนเข้าแข่งขันเอง เมื่อชื่อของไอรินถูกประกาศเป็นผลงานยอดเยี่ยมแห่งปี อิงฟ้าก็ปรบมือทั้งน้ำตา หลังเวที ไอรินเดินมาหาเธอ เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าฝนตกไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะฝนตกทำให้พี่ได้เจอหนูใช่ไหมคะ อิงฟ้าถามยิ้มยิ้ม ใช่ แล้วก็ทำให้พี่อยากอยู่ต่อในทุกฤดูด้วย คำพูดเรียบง่าย แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความหมาย หลังจบการประกวด ทั้งคู่ไปเดินเล่นในสวนของมหาวิทยาลัย ใบชมพูพันทิพย์ร่วงลงมาตามแรงลม อิงฟ้าเงยหน้ามองและพูดเบาๆ ถ้าพี่จบไปแล้ว หนูคงคิดถึงตรงนี้ ตรงไหนหรอ ตรงม้านั่งที่เราคุยกัน ตรงที่พี่ชอบนั่งวาดแบบ ไอรินยิ้มและจับมือเธอไว้แน่น ไม่ต้องคิดถึงหรอก เพราะพี่จะกลับมานั่งตรงนั้นกับหนูอีกแน่ ในฤดูฝนปีถัดมา ไอรินจบไปแล้ว และเริ่มทำงานในบริษัทออกแบบเล็กๆในเมือง แต่เธอกลับมามหาวิทยาลัยทุกเสาร์อาทิตย์ เพราะอิงฟ้ายังเรียนอยู่ปี 3 พวกเธอยังเจอกันที่ม้านั่งเดิม ยังถือกาแฟคนละแก้ว ยังหัวเราะในจังหวะเดิม และในวันหนึ่ง ไอรินก็มาพร้อมร่มสีขาวคันใหม่ พี่ซื้อร่มใหม่เหรอคะ อืม ของเดิมหายแล้ว เลยอยากได้อันที่ถือกับอิงฟ้าได้พอดี พูดแบบนี้เหมือนขอหนูเป็นเจ้าของร่มเลยนะคะ ก็ใช่ไง อิงฟ้าหัวเราะ ใบหน้าขึ้นสีอ่อน ลมหยาดฝนพัดเบาๆ เหมือนอวยพรให้กับคำสารภาพนั้น ค่ำวันนั้น ฝนยังตกพรำ ทั้งคู่เดินเคียงกันไปบนถนนเปียกน้ำใต้ร่มสีขาวที่บัดนี้เป็นของทั้งสองคน อิงฟ้ามองไปที่รุ่นพี่ข้างตัวและพูดแผ่วๆ พี่ไอริน ถ้าฝนตกอีก หนูจะไม่หลบแล้วนะ ทำไมล่ะ เพราะอยากเดินด้วยกันแบบนี้มากกว่า ไอรินหัวเราะในลำคอ ก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือเธอแน่นขึ้น ดีเลย พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เสียงฝนกลายเป็นท่วงทำนองนุ่มนวล ไฟถนนสะท้อนลงบนพื้นน้ำเป็นแสงริบ และหัวใจของพวกเธอเต้นในจังหวะเดียวกัน ไม่เร็ว ไม่ช้า แค่พอดี ฤดูฝนผ่านไป แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงเติบโตในทุกวัน ในฤดูร้อนที่อิงฟ้าถ่ายหนังสั้นเรื่องใหม่ ไอรีนคือคนถือไมค์บูมให้ ในฤดูหนาวที่ลมแรง พวกเธอห่มผ้าผืนเดียวกันดูหนังอยู่ในห้องเล็กๆ จนวันหนึ่ง อิงฟ้าถามขึ้นกลางคืนเงียบๆ พี่ไอรีน เราจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ แบบไหนหรอ แบบที่มีกันไม่ต้องใหญ่โตแค่นี้ แต่ว่าไม่หายไปไหน ไอรินยิ้มแล้วก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆ ตราบที่ฝนยังตก โลกยังหมุน พี่ก็จะยังอยู่ตรงนี้ เวลาผ่านไปอีกหลายปี อิงฟ้ากลายเป็นผู้กำกับสารคดีมือใหม่ ส่วนไอรินเปิดสตูดิโอเล็กๆริมแม่น้ำ บนผนังห้องมีภาพถ่ายเก่า ภาพของรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่ยืนอยู่ใต้ร่มสีขาววันนั้น ในวันที่ฝนตกอีกครั้ง แต่แทนที่จะหลบ พวกเธอกลับเปิดประตูออกไป ยื่นร่มคันเดียวกันขึ้น แล้วเดินเคียงกันไปบนถนน พี่ไอริน อิงฟ้าเรียก หืม ถ้าวันหนึ่งเรามีบ้านเป็นของตัวเอง หนูอยากให้มีระเบียงไว้ดูฝน ทำไมล่ะ เพราะทุกครั้งที่ฝนตก หนูจะได้จำได้ว่าเราเริ่มจากตรงไหน ไอรินหัวเราะ ก่อนจะกระชับมือของคนข้างตัวแน่น ตกลง บ้านของเราจะมีระเบียงไว้ดูฝน และเมื่อฝนเม็ดสุดท้ายของวันหยดลงบนพื้น อิงฟ้าหันไปยิ้มให้รุ่นพี่ของเธอ ยิ้มที่ยังเหมือนวันแรก ส่วนไอรินก็ยังคงมองเธอด้วยสายตาแบบเดิม สายตาที่พูดด้วยคำเดียวว่า เราจะเดินไปด้วยกันในทุกฤดูของเรา นี่ก็ยังคงเป็นเหมือนทุกครั้ง เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกอีกครั้งในบ่ายวันอาทิตย์ปลายเดือนพฤษภาคม เสียงเม็ดฝนเคาะกระจกสตูดิโอเบาๆ เหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นไม่สม่ำเสมอของใครบางคน ไอรินยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องรับแขก เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบ กำลังถือกล่องเล็กๆสีเงินไว้ในมือ นิ้วหัวแม่มือเธอแตะบนฝากล่องนั้นซ้ำไปซ้ำมา เหมือนต้องการยืดเวลาความกล้าออกไปอีกนิด บนโต๊ะไม้ข้างโซฟามีถ้วยกาแฟสองใบ กลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ กลิ่นเดียวกับวันที่เธอเจออิงฟ้าครั้งแรก วันนี้อิงฟ้าบอกว่าจะกลับต่างจังหวัดตอนบ่าย เธอไปถ่ายสารคดีเรื่องใหม่เกี่ยวกับผู้คนกับฝน ไอรินแอบยิ้มเมื่อเห็นข้อความล่าสุดในแชท ฝนตกตลอดเลยพี่ หนูว่ามันคงกำลังส่งสัญญาณดีๆแน่เลย ใช่ สัญญาณดีๆนั่นแหละ เพราะวันนี้ไอรินตั้งใจจะขอคนคนนั้นแต่งงาน เสียงเปิดประตูดังขึ้นเบาๆ พี่ไอริน หนูกลับมาแล้ว อิงฟ้าเดินเข้ามาพร้อมกล้องในมือ เสื้อคลุมเปียกนิดๆจากละอองฝน ผมเธอเริ่มชื้น แต่แววตายังคงสดใสเหมือนเดิม ฝนตกอีกแล้วสินะ ไอรีนพูดพลางเดินเข้าไปรับกล้องจากมือเธอ แต่หนูไม่หลบนะคะ เดินตลอดเลย อยากให้พี่เห็นว่าหนูอ่ะยังกล้าฝ่าฝนเหมือนวันนั้นเลยค่ะ <laughs> ไอรีนหัวเราะเบาๆ พูดแบบนี้จะให้พี่ใจละลายเหรอ ก็อยากให้ละลายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน อิงฟ้าถอดเสื้อคลุมแล้วโยนไปไว้บนโซฟา ก่อนจะหันมามองหน้ารุ่นพี่ด้วยรอยยิ้มที่เธอรักที่สุด หนูถ่ายสารคดีเสร็จแล้วนะคะพี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเริ่มตัดต่อแล้ว ดีใจด้วย ไอรินตอบเสียงนุ่ม พี่มีอะไรอยากให้ดูเหมือนกัน อะไรล่ะคะ มานี่สิ ไอรินจูงมืออิงฟ้าออกไปยังระเบียงบ้าน ระเบียงที่ทั้งคู่ตั้งใจสร้างไว้ ไว้ดูฝนอย่างที่เคยสัญญากัน ท้องฟ้าเทาหม่น แต่ละอองฝนกลับส่องประกายเมื่อกระทบแสงแดดที่แหวกเมฆออกมา ไอรินหยิบร่มสีขาวคันเก่า คันเดิมจากวันสารภาพรักครั้งแรก ออกมากางแล้วยื่นให้อิงฟ้าจับอีกด้านหนึ่ง จำได้ไหม เธอกล่าว จำได้สิคะ ร่มคันนี้คือจุดเริ่มต้นของเราเลย งั้นมันก็ควรอยู่ในตอนต่อไปของเราด้วย ไอรินยิ้มแล้วค่อยๆคุกเข่าลงใต้ร่มคันนั้น อิงฟ้าชะงัก มือที่จับร่มสั่นนิดๆ พี่ไอริน นี่มัน ไอรินเปิดกล่องเล็กในมือ ภายในมีกล่องแหวนสีเงินเรียบ ดีไซน์อบอุ่นเรียบง่าย เหมือนตัวเธอ อิงฟ้า เธอพูดเสียงเบาแต่มั่นคง เราผ่านหลายฤดูมาด้วยกัน ทั้งวันที่ฝนตกหนัก และวันที่แดดจ้า แต่ไม่ว่าจะฤดูไหน พี่ก็ยังอยากมีหนูอยู่ตรงนี้เสมอ ดวงตาเธอสั่นน้อยๆ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความแน่วแน่ พี่อยากให้ทุกฤดูต่อจากนี้ เป็นฤดูของเรา เป็นฤดูของเราเหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อหน่อย ชื่ออะไรคะ อิงฟ้าเสียงแผ่ว ไอรินยิ้มและพูดช้าๆชัดๆ ฤดูของเรา ในฐานะคู่ชีวิต ฝนโปรยลงมาหนักขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่มีใครขยับหลบ อิงฟ้ามองรุ่นพี่ตรงหน้า ดวงตาเริ่มคลอ เธอหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตา พี่รู้ไหม หนูถ่ายสารคดีเรื่อง ผู้คนกับฝน เพราะหนูอยากเก็บเรื่องของเราไว้ในนั้น เพราะทุกครั้งที่ฝนตก หนูจะนึกถึงตอนที่พี่ถือร่มให้ เธอก้มหน้าลง ยื่นมือให้อีกฝ่าย ไอรินเงยหน้าขึ้น ดวงตาเปียกเพราะทั้งฝนและน้ำตา เธอสวมแหวนลงบนนิ้วเรียวของคนตรงหน้า และในจังหวะนั้นเอง อิงฟ้าก็ก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆ พี่ไอริน หืม ต่อจากนี้ฝนกี่ครั้ง หนูก็จะไม่หลบเหมือนเดิม แต่จะเดินไปพร้อมพี่ทุกครั้งเลย เสียงหัวเราะของทั้งคู่กลายเป็นเพลงเบาๆท่ามกลางสายฝนบนระเบียงไม้ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังก้อง เหมือนจังหวะหัวใจสองดวงที่เต้นประสาน ในมุมหนึ่งของห้อง มีภาพถ่ายเก่าของพวกเธอในวันแรกวางอยู่ใต้ภาพนั้น มีกระดาษแผ่นเล็กที่อิงฟ้าเขียนคำไว้เมื่อหลายปีก่อน ตราบที่ฝนยังตก โลกยังหมุน เราจะอยู่ด้วยกัน ไอรินเงยหน้ามองท้องฟ้า พลางกระซิบเบาๆ โลกยังหมุน และฝนก็ยังตก อิงฟ้ายิ้มแล้วแนบศีรษะกับไหล่ของคนรัก แล้วเราก็ยังรักกันเหมือนเดิม คืนนั้นฝนตกยาวนานจนถึงเช้า แต่ไม่มีใครสนใจจะเช็ดหยดฝนที่เปียกบนพื้นระเบียง เพราะทุกสิ่งที่เปียกกว่าคือหัวใจที่ล้นไปด้วยความสุข แหวนวงเรียบสะท้อนแสงไฟในบ้าน ร่มสีขาวคันนั้นพาดอยู่ข้างประตู สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ และใต้แสงเช้าวันใหม่ เสียงของอิงฟ้าดังขึ้นแผ่วเบา ต่อจากนี้ไม่ว่าโลกจะหมุนไปกี่ฤดู หนูก็จะยังอยู่ใต้ร่มคันนี้กับพี่เสมอนะคะ จบบริบูรณ์ เฮ้ย วายเรื่องที่2โผล่แล้วค่ะทุกคนคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบสไตล์นี้กันไหม ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกริ้ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ